แล้วก็นำไปเพื่อเป็นกิจการในการค้าขาย
ขอบคุณมาก
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าด้านในเลยครับ
ช่วยผู้ว่าทำงานเนาะดูแลประชาชนช่วยกันนะ
นี้
แข็งแรง นี่มันอยู่ตรงนี้
ท่านเลยท่านจัดการเลยอันนี้เป็นอะไร
ใจสู้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็เนี่ยที่มานะประธานหอการค้าและกรรมการหอและสมาชิกทุกคน ประธานหอการค้าและกรรมการหอและสมาชิกทุกคน ที่ท่านเป็น องค์กรเอกชนที่ คอยดูแลนะบางที พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์หรือจัดคนครบ32อีก ถ้าใจเรานะ สบายใจนะแล้วก็รู้ว่าทุกคนเป็น
ไม่ได้ และเราใช้ในความร่วมมือของพวกเราเองเนี่ยมันก็
ทำนะ ก็อาจจะมาดูแลป้าไม่ทั่วถึงหรือ
นะครับอสมนะครับวันนี้มาร่วมงานกันครับพร้อมด้วยท่าน
ดูแลนะคะเราสามารถที่จะเลือกจ้างเป็นผู้ดูแลคนพิการก็ได้ส่งเสริมนะคะในนโยบายเกี่ยวกับว่าการส่งเงินเข้ากองทุนเนี่ยขึ้นนะคะโดยการให้คนพิการได้รับสิทธิ์เพื่อที่เขาจะได้มี
มาตรา 34 ในการส่งเงินเข้ากองทุน ถ้าไม่ใช่การส่งเงินเข้ากองทุนนะคะ จริงๆนะคะในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะคะก็เป็นภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งนะคะในส่วนค่ะก็ได้ระบุไว้ว่านะคะว่าในจ้างที่มีคนงานนะคะซึ่งเป็นสิทธิ์ของบริษัทโคชสารโลจิสติกเซอร์วิสนะคะซึ่งเป็นการจ้างเหมาบริการ3
ปัญหา ที่ตรงจุดเลยเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้แน่นอนและเกิดความยั่งยืนโดยเฉพาะเรื่องของผู้พิการเนี่ยนะครับเราจะขยายผลเราเองเนี่ยแก้ไขปัญหาอยู่นี้ครับ
เอางี้วันเนี้ยเรามาเนี่ยป้าได้อะไรมั่ง
ป้าได้เงินครับ
เงินเท่าไหร่
เงินเดือนละ 10,000
เดือนละ 10,000
10,000 ความเดือดร้อนอยากจะได้รถเข็นอยากได้มอเตอร์ไซค์อยากได้ของมาขาย
โอเค
ก็เลยได้ให้มาซื้อรถเข็นกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ของ
ไอ้เงินเนี่ยนะไม่ แล้วสุดท้ายไงเป้าหมายเราจะช่วยเท่าไหร่ทั้งจังหวัด ซึ่งสำรวจแล้วมีมาตรา 35 ของประกันสังคมและช่วยคุณป้า และสุดท้ายอันนั้นแข็งแล้วมีความสุขแล้วอยู่ได้แล้วก็ไปช่วยคนอื่นต่อดีไหมสิ่งของที่จะทำมาหากินก็เอาเงินก้อนนี้แปลงไปซื้อได้เลย
อย่าเล่นเนี่ย
ครับ
แต่สุดท้ายก็เป็นของคุณป้าแหละ
ครับ
นะและสุดท้าย1 ปีเราจะประเมิน ถ้าเข้มแข็งอยู่ได้เราก็จะหมุนเวียนไป
ครับขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมของตำบลคลองนาครับ
เอานั่งบนรถได้เหรอจะนั่งบนรถ
ขอขอบพระคุณท่านพันลบชูสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนาพร้อมคณะนะครับ
จะนั่งบนรถไม่ ได้ผู้หญิงชอบ ไม่มองกล้อง
ขอขอบพระคุณท่านกำนันสมศักดิ์นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและสารวัตรกำนันของ
โอเคมันโถเอ้ยเห็นยากเลย
YEC หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราอพมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ
โอเคแล้วพอประมาณเดี๋ยวรถติดโอเคนะ
ขอขอบพระคุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
ดีใจไหมล่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับมีการเผาสารสินนะครับก็มีการมอบผ้าห่มด้วยนะครับ
โอ้โห โอเค ปล่อยรถไปชุดหนึ่งก่อน
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่านด้วยนะครับจัดหางานจัง
ปล่อยรถไปชุด
ครับวันนี้ก็มีนะครับเป็นผ้าห่มจากมูลนิธิท่านพลตำรวจเอกเภาสารสิทธิ์ ครับขอขอบพระคุณคุณสิทธิอาภรณ์เชยนาคพัฒนาสังคมเราคุณสุจิตราขจร